ขณะที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบสองผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อพัฒนาวัดพระธาตุม่วงคำตำบลกล้วยแพะอำเภอแม่ทะซึ่งได้ร่วมแรงร่วมใจการลำเลียงอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรขึ้นทางบันไดด้านหน้าของวัดนะคะเพื่อนำไปรวบรวมเตรียมดำเนินการก่อสร้างศาลาไม้ทดแทนหลังเดิมที่ถูกไฟป่าเผาไหม้ไปก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นการทำนุบำรุงศาสนสถานที่สำคัญให้เหล่าพุทธศาสนิกชนในพื้นที่มากราบไหว้บูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่คนในพื้นที่อีกทั้งยังเป็นการทำความดีน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ